せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่เจ็ดสิบเจ็ด เข้าใจสิ มีอะไรเข้าใจไม่ได้กัน เฟิงเย่ยิ้ม ยอบกายคารวะอย่างใจกว้าง แค่สามารถทำให้เขาได้ลิ้มรสความเจ็บปวด ก็นับว่าเป็นโชคของบ่าวแล้ว ไม่กล้าร้องขออะไรอีก ถึงอย่างไรเขาก็เป็นถึงแม่ทัพใหญ่อันดับหนึ่งของแคว้นอู จะคาดหวังให้รัชทายาทแคว้นอูตัดศีรษะเขาจริงๆนะหรือ เป็นไปไม่ได้ เฟิงเย่รู้ อินเกอจื่อเองก็รู้ ดังนั้นสุดท้ายจะให้อี้กัวหรูตายด้วยวิธีใด จึงยังเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความคิดอย่างหนัก ที่เยี่ยอี้ชิงบอกนางล่วงหน้า ก็เพื่อป้องกันไม่ให้นางไปยุยง ให้อินเกอจื่อบีบอี้กัวหรูจนหมดหนทาง อันที่จริงนางไม่ต้องยุยง อินเกอจื่อก็ไม่ปล่อยอี้กัวหรูรอดไปได้อยู่แล้ว หลังจากทำศึกกันมาหลายครั้ง อินเกอจื่อน่าจะรู้ดีกว่าใคร ว่าทุกครั้งอี้กัวหรูได้ชัยชนะไปด้วยวิธีใด แม่ทัพใหญ่ที่ไร้ยางอายใจไม่ซื่อเช่นนี้ ต่อให้รบชนะก็ไม่มีทางได้รับความนับถือจากฝ่ายตรงข้าม ที่อินเกอจื่อทำทีเป็นนับถือเขา ทั้งยังเข้าหาอี้จางจู ก็เพราะมีเจตนาแอบแฝง หนำซ้ำสิ่งที่แอบแฝงยังมีไม่น้อยเสียด้วย เฟิงเย่มองเรื่องนี้ออกตั้งแต่ต้น ดังนั้นจึงรู้ว่าตนสามารถขึ้นเรือรัชทายาทไปได้เพียงช่วงหนึ่ง แต่เรือของอินเกอจื่อจะพานางไปถึงจุดหมายสุดท้ายได้ ความคิดร้อยพันผุดขึ้นในใจ ทว่าสีหน้ากลับยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ในสายตาเยี่ยอี้ชิง เฟิงเย่เป็นสตรีตัวเล็กๆ ที่รู้จักพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ ทำให้เขาวางใจได้มาก เข้าไปนั่งข้างในก่อนเถิด เพคะ อีเหอเซียงโน้มน้าวซานเหวินเหอสำเร็จ เมื่อเริ่มการไต่สวน ซานเหวินเหอจึงสารภาพทุกอย่างโดยไม่ปิดบัง รายงานความผิดของอี้กัวหรูอย่างดุเดือด ระบุว่างบประมาณกองทัพทั้งหมดส่งต่อมาจากมือเขา จากนั้นนำไปแบ่งสรรให้แก่คนใต้อานัตเขาที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ลงบัญชีแจกแจงการยักย้ายถ่ายเทไว้อย่างละเอียด เมื่อคำสารภาพถูกส่งเข้าไปในวัง วังหลวงก็เหมือนหม้อน้ำมันที่ระเบิดออกมา หวงตี้กริ้วหนัก เรียกตัวอี้กัวหรูเข้าวังอย่างเร่งด่วน สั่งให้เขาส่งมอบอำนาจทางการทหารทันที โดยอาศัยข้ออ้างว่าขาดคุณธรรม สิ่งปกป้องชีวิตอย่างกำลังพล มีหรืออี้กัวหรูจะยอมส่งมอบให้ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อเช่นนี้ ไม่มีทาง อี้กุ้ยเฟยรุดมาคุกเข่าร้องไห้คร่ำครวญหน้าห้องทรงพระอักษร สาธยายคุณูปการของอี้กัวหรูตลอดหลายปีที่ผ่านมา ร้องขอความเมตตาแทนเขา หวงตี้ต้องใจอ่อนแน่ ใบหน้าของอินเกอจือซีดเซียว ริมฝีปากบางขยับทั้งที่ยังหลับตา โชคดีที่ข้าเตรียมการไว้แต่เนิ่นๆ เฟิงเย่มองเขาแล้วส่ายหน้า เปลี่ยนผ้าชุบน้ำบนหน้าผากให้เขาพลางเอ่ย องค์ชายนอนป่วยอยู่ ยังมีแก่ใจคิดเรื่องบ้านเมืองของแคว้นอู ช่างน่าซาบซึ้งใจนัก จะล้มเหลวเอาตอนสุดท้ายไม่ได้ อินเกอจื่อไอเบาๆสองที แล้วค่อยๆลืมตา ขนตายาวสั่นไหว ผ่านไปครู่ใหญ่จึงจับภาพตรงหน้าได้ชัดเจน เอ่ยด้วยเสียงแหบพร่า เจ้าอ่านจดหมายที่แม่ทัพใหญ่อี้เขียนติดต่อกับคนอื่นเข้าใจหรือยัง จดหมาย เฟิงเย่คิดครู่หนึ่ง ถ้อยคำในกลอนรักเหล่านั้นยังไม่เข้าใจ ล้วนเขียนแต่เรื่องอาหารการกินในชีวิตประจำวัน อืม อินเกอจือพยักหน้าเล็กน้อย นั่นเป็นรายการพระกรายาหารในแต่ละวันของหวงตี้ มือของเฟิงเย่ชะงัก นางเอ่ยด้วยความตกใจ ของหวงตี้ นางยังคิดว่าเป็นกลอนรักระหว่างอี้กัวหรูกับอี้กุ้ยเฟยเสียอีก เจ้าลองอ่านดูดีๆ อินเกอจือเอ่ย ตั้งแต่เข้าฤดูวสันต์ของปีนี้ หวงตี้แคว้นอู่ก็ล้มป่วยมาตลอด คิดดูแล้วน่าจะเกี่ยวข้องกับพวกเขา เรื่องอาหารของหวงตี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ต้องระมัดระวังมาก แม้แต่ของว่างที่เหล่าสนมนางในวังหลังเตรียมไว้ ก็ต้องผ่านการทดสอบพิษจากขันทีก่อน มีเพียงคนที่ใกล้ชิดคุ้นเคยกับหวงตี้มาหลายปีเท่านั้น จึงจะคาดเดาได้ว่าอาหารที่เสวยจะเป็นสิ่งใด แล้วจึงลงมือจากสิ่งนั้น ความหมายของท่านก็คือ อี้กุ้ยเฟยกับแม่ทัพใหญ่อี้ สมคบกันวางแผนร้ายต่อหวงตี้หรือ เฟิงเย่นิ่วหน้า เพราะเหตุใด อี้กุ้ยเฟยไม่มีโอรส มีเพียงองค์ชายที่รับอุปถัมภ์คนหนึ่ง ทั้งยามนี้ยังมีรัชทายาทที่ได้รับการสนับสนุนจากขุนนางส่วนใหญ่ ต่อให้โชคดีสังหารหวงตี้ได้จริง แต่คนที่จะขึ้นครองบัลลังก์ก็ยังคงเป็นเยี่ยอี้ชิงอยู่ดี ดังนั้นข้าจึงส่งคนไปเตือนรัชทายาทให้ระวังอี้กุ้ยเฟยอย่างไรเล่า อินเกอจื่อเอ่ยเสียงเรียบ เพื่อป้องกันไม่ให้สองคนนั้นร่วมมือกันลอบสังหารและยึดแคว้นอู อี้กัวหรูเป็นคนที่มีใจทะเยอทะยาน ดูจากการทำศึกของเขาก็รู้ เพื่อชัยชนะเขาทำได้ทุกอย่าง โดยไม่สนวิธีการ มิใช่แค่ครั้งสองครั้ง ที่เขาดูหมิ่นอำนาจของหวงตี้แคว้นอู หวงตี้ทั้งเชื่อใจและกริ่งเกรงเขา ส่วนรัชทายาทก็ตั้งตนเป็นอริกับเขาอย่างโจ่งแจ้ง ในสถานการณ์เช่นนี้ หากอี้กัวหรูคิดจะตั้งตนเป็นหวงตี้เสียเอง ก็เป็นเรื่องเข้าใจได้ ทว่าเฟิงเย่ก็ยังรู้สึกตกตะลึงอยู่ดี แม้นางไม่มีความคิดเรื่องความจงรักภักดีต่อกษัตริย์ หรือความรักแผ่นดิน แต่ความคิดบ้าระห่ำอย่างสังหารเจ้าเหนือหัวยึดครองบัลลังก์ ก็ทำให้นางประหลาดใจอย่างที่สุด จนอดพึมพำออกมาไม่ได้ อย่างนี้ก็ได้ด้วยหรือ เช่นนั้นหากข้ารู้สึกขัดหูขัดตาเจ้าเฒ่าที่นั่งบัลลังก์แคว้นไว้ ก็ไม่จำเป็นต้องทน คิดหาวิธีทำให้เขาตายตายไปเสียก็ได้ใช่หรือไม่ บรรยากาศภายในห้องพลันเย็นยะเยือก เฟิงเย่ถึงกับขนลุก รีบหันไปทางเตียงแล้วค้อมคำนับสามครั้ง คิดเสียว่าท่านไม่ได้ยินอะไร บ่าวแค่พูดไร้สาระ สายตาของอินเกอจื่อเย็นเยียบ จ้องนางพลางเอ่ย ทางที่ดี เจ้าอย่าได้มีความคิดเช่นนั้น ไม่มีไม่มี บ่าวแค่พูดเล่น จะมีความคิดเช่นนั้นได้อย่างไร กวนช้างไห่ต้องคลานขึ้นจากหลุมมาบีบคอบ่าวแน่ อินเกอจื่อหลับตาอย่างเหนื่อยล้า หากวันใดข้ากลับแคว้นไว้ เจ้าอยากกลับไปกับข้าหรือไม่ เฟิงเย่ชะงัก มองเขาอย่างประหลาดใจ ท่านเต็มใจจะพาบ่าวไปด้วยหรือ เจ้าแค่บอกมา ว่าอยากหรือไม่อยากก็พอ อยากสิเจ้าคะ เฟิงเย่พยักหน้ารัว มีองค์ชายคุ้มครอง กลับไปแล้วใครยังจะกล้ารังแกบ่าวได้ แต่พอคิดแล้วก็ท้อใจ กว่าองค์ชายจะกลับไปได้ บ่าวก็คงแก่แล้ว ไม่หรอก หืม เฟิงเย่กระพริบตา ท่านว่าอะไรนะ เสียงของเขาเบาและอู้อี้ จึงได้ยินไม่ชัด เฟิงเย่ขยับเข้าไปใกล้ปากเขาเพื่อฟังอีกครั้ง แต่กลับถูกคว้าตัวลงไปฟุบลงบนอกเขาทันที ลมหายใจทอดยาวสม่ำเสมอ ไอร้อนที่เกิดจากพิษไข้แผ่ออกมาจากแผ่นอกเขา เฟิงเย่ตัวแข็งทื่อ กระพริบตาด้วยความงุนงง เงยหน้าขึ้นมองเขา นี่มันอะไรกัน ก่อนหน้านี้ยังตะโกนใส่หน้านางว่าสกรปรกและอะไรต่อมิอะไรสารพัดอยู่เลยมิใช่หรือ รังเกียจนางแทบเป็นแทบตายมิใช่หรือ แล้วตอนนี้เป็นอะไร เป็นฝ่ายเข้ามาใกล้นางเสียเอง ไม่สบายจนเพี้ยนไปแล้วหรือ เฟิงเย่ยื่นมือจะไปแตะหน้าผากเขา ทว่ายังไม่ทันแตะก็เห็นเขายกมือขึ้นมา เนื่องจากครั้งก่อนถูกเขาตีจนเจ็บ เฟิงเย่จึงชักมือกลับอย่างรวดเร็วคนใต้ร่างปรือตาขึ้นเล็กน้อย ดวงตาฉายแววไม่สบอารมณ์ เขายื่นมือไปดึงมือนางมาวางบนหน้าผากตนเองอย่างแรง เสียงดังป้าบ ทำเอาเฟิงเย่ตกใจจนอ้าปากค้าง หัวคิ้วของเขาคลายลง ดวงตาปิดสนิทลงอีกครั้ง แล้วหลับไปเงียบๆ ปล่อยให้เฟิงเย่อ้าปากค้างอยู่คนเดียว ผ่านไปนานก็ยังไม่เข้าใจ นี่มันอะไร ไถ่โทษหรือวิธีไถ่โทษของพวกราชนิกูลอินออกจะผิดธรรมดาไปหน่อยกระมัง แต่ว่าพอสัมผัสถึงความร้อนจัดที่หน้าผากเขา เฟิงเย่ก็เม้มปาก รีบเปลี่ยนผ้าชุบน้ำเย็นให้เขา ไม่ว่าอย่างไร ก่อนที่แม่ทัพใหญ่อี้จะล้ม สมองของคนผู้นี้ยังใช้รักษาชีวิตได้ จะต้องไม่ให้ถูกพิษไข้เผา จนใช้การไม่ได้เป็นอันขาด วังหลวง เยี่ยอี้ชิงมุ่งหน้าไปยังห้องทรงพระอักษร ด้วยสีหน้าไม่สู้ดี จากข่าวที่สายสืบรายงานมา การร้องไห้อ้อนวอนของอี้กุ้ยเฟยเมื่อครู่ ดูเหมือนจะทำให้เสด็จพ่อใจอ่อนแล้ว มีคำสั่งเรียกพบขุนนางอาวุโสสองสามคน ยามนี้คงเตรียมจะให้เขาระงับเรื่องการทุจริตทั้งหมดที่ซานเหวินเหอเปิดเผยออกมาในใจเยี่ยอี้ชิงร้อนรุ่ม รองเท้าหุ้มแข้งปักลายมังกร เดินวนอยู่หน้าห้องทรงพระอักษร ไม่เข้าไปเสียที หวังโยวยืนก้มหน้าอยู่ด้านข้าง เห็นเช่นนี้จึงเอ่ยเบาๆ รัชทายาทมิต้องกังวลพระทัยเกินไปนัก จะไม่ให้กังวลได้อย่างไร เยี่ยอี้ชิงถอนใจยาวพลางส่ายหน้า เข้าไปครั้งนี้สิ่งที่พยายามทำมาทั้งหมดก็จะสูญเปล่า ทรงลืมที่องค์ชายอินเขียนบอกในจดหมายเมื่อวานนี้แล้วหรือ วังโยวเอ่ย เขาบอกว่าหากพระองค์เผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก ขอเพียงรอ แล้วจะมีหนทางคลี่คลายเอง เปิ่นกงไม่ได้ลืม ถึงได้รออยู่ที่นี่อย่างไรเล่า เยี่ยอี้ชิงกำพัดในมือแน่น นิ้วหน้าเอ่ย แต่เปิ่นกงไม่เข้าใจว่ารอแล้วจะได้อะไร สถานการณ์ยาวนี้ยังจะมีหนทางใดแก้ไขได้อีก หวังโยวนิ่งเงียบ เยี่ยอี้ชิงเดินวนไปมาอีกครั้ง ขณะกำลังกลัดกุ้ม ก็ได้ยินเสียงตะโกนดังมาจากด้านใน ตามหมอหลวง หัวใจของเขาบีบรัด ยกชายเสื้อวิ่งเข้าไปข้างในทันที ภายในห้องทรงพระอักษรโกลาหลวุ่นวาย เหล่าขุนนางอาวุโสต่างคุกเข่าก้มศีรษะอยู่ที่พื้นไม่กล้าเงยหน้า หัวหน้าขันทีประคองหวงตี้ ช่วยลูบให้ผ่อนคลายลมหายใจ ฝ่าบาทถนอมพระวรกายด้วย ฝ่าบาทถนอมพระวรกายด้วย เสด็จพ่อ เย่อี้ชิงนิ่วหน้าเข้าไปหา จึงเห็นกองเลือดสีดำที่มีบางอย่างปะปนอยู่ด้วยข้างเก้าอี้มังกร ดูน่ากลัวยิ่งนัก เกิดอะไรขึ้น หัวหน้าขันทีคุกเข่าทันที รัชทายาทโปรดคลายโทสะ น่าจะเพราะระยะนี้ฝ่าบาทเสวยพระกายาหารมากเกินไป ตอนนี้ให้คนไปตามแพทย์ประจำพระองค์มาแล้วพะยะค่ะ หมายความว่าอย่างไรที่ว่าเสวยพระกายาหารมากเกินไป สีหน้าของเยี่ยอี้ชิงไม่น่ามองอย่างยิ่ง เขาก้มหน้าคิดถึงสิ่งที่ส่งมาให้เขาจากนอกวังเมื่อไม่นานมานี้ ไม่รู้ว่าส่งมาจากเฟิงเย่หรือจากอินเกอจือ แต่ก็ไม่แตกต่างกัน ใจความสำคัญคือ อีกุยเฟยกับแม่ทัพใหญ่อี้ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาก ในจดหมายที่ส่งถึงบ้านมีจุดผิดสังเกต เกรงว่าจะเป็นการแพร่งพรายการกินอยู่ของหวงตี้ มีเจตนาไม่ซื่อ ให้เขาระมัดระวังให้ดี เยี่ยอี้ชิงหรี่ตาเล็กน้อย มองหมอหลวงเข้ามาตรวจชีพจร ขณะยืนครุ่นคิดอยู่ข้างหวงตี้ รัชทายาท หวงตี้มองเขาพลางเอ่ยเสียงอ่อนแรง เรื่องของแม่ทัพใหญ่อี้ เสด็จพ่อ สีหน้าของเยี่ยอี้ชิงพลันเคร่งขรึม ลูกรู้ว่าเสด็จพ่อมีพระทัยลึกซึ้งกับอี้กุ้ยเฟยมาก แต่เรื่องนี้มิใช่เรื่องการทุจริตเท่านั้น ยังเกี่ยวข้องกับพระราชอำนาจของพระองค์อีกด้วย เสด็จพ่อทรงให้แพทย์หลวงถวายการตรวจรักษาโดยละเอียดเถิดพะยะค่ะ หาสาเหตุของการกระอักพระโลหิตในวันนี้ให้แน่ชัดก่อน แล้วเราค่อยคุยกันเรื่องบ้านเมือง หวงตี้ชาราไม่เข้าใจว่าการที่ตนกระอักเลือดกับเรื่องบ้านเมืองเกี่ยวข้องอะไรกัน หรือมีคนคิดจะชิงบัลลังก์เป็นไปไม่ได้ เขาเป็นคนระมัดระวังตัวเสมอมา หลายปีมานี้ไม่ว่าอาหารอะไรล้วนไม่เคยกินซ้ำซาก หากมิใช่คนเก่าแก่ที่อยู่ในวังมามากกว่าสิบปี ย่อมไม่มีทางรู้ความชอบส่วนตัวของเขา ดังนั้นจึงไม่มีทางที่ผู้อื่นจะสบโอกาสนี้นำมาใช้ประโยชน์แน่ ทว่าหลังจากหมอหลวงตรวจชีพจรเสร็จ ก็คุกเข่ารายงานว่า กระหม่อมสมควรตาย ฝ่าบาทเสวยสิ่งมีพิษเข้าไป จนส่งผลเสียต่อม้ามและกระเพาะอาหารพะยะค่ะ สิ่งมีพิษ หวงตี้ตกตะลึง แต่ไม่นานโทสะก็เข้ามาแทนที่ สั่งการให้ตรวจสอบห้องเครื่องทันที เป็นเหตุให้เรื่องของแม่ทัพใหญ่อี้ถูกพักไว้ชั่วคราว เยี่ยอี้ชิงถอนใจโล่งอก เป็นดังที่อินเกอจื่อว่าไว้ไม่ผิด รอแล้วจะมีหนทางคลี่คลายเอง ตอนนี้ขอเพียงยืนยันได้ว่าอี้กุ้ยเฟยเข้าไปยุ่งเกี่ยวในพระกรายาหารของหวงตี้ โดยพื้นฐานก็สามารถตัดสินโทษได้แล้ว เรื่องเหล่านี้มิใช่เรื่องที่เฟิงเย่กับอินเกอจื่อต้องเป็นกังวล ดังนั้นภายในจวนราชทูตจึงยังคงสงบสุข หลิงซูกัดขนมมาถี นั่งมองอินเกอจื่ออยู่ข้างเตียง พลางถามเฟิงเย่ด้วยความสงสัย นายท่าน ระยะนี้องค์ชายเลียนแบบท่านหรือเจ้าคะ มักขมวดคิ้วยามหลับ เฟิงเย่มองหัวคิ้วที่ขมวดมุ่นของเขา แล้วยื่นมือไปช่วยคลายออกเอ่ยเสียงเรียบ เขาไม่ได้เลียนแบบข้า ยามคนเราฝันร้ายมักจะขมวดคิ้ว องค์ชายหลับไม่ค่อยสนิท เหตุใดจึงนอนหลับไม่สนิท เพราะทำเรื่องน่าละอายใจ หลิงซูพยักหน้าคล้ายจะเข้าใจ ยิ้มเอ่ยว่า เช่นนั้นท่านก็นอนกับองค์ชายเถอะ บ่าวว่ายามที่ท่านสองคนอยู่ด้วยกัน องค์ชายมักจะอารมณ์ดี เฟิงเย่ชะงัก จากนั้นก็จิ้มหน้าผากหลิงซูอย่างแรง เจ้าผีน้อยแสนรู้ ต้องให้เจ้าเจ้ากี้เจ้าการด้วยหรือ ยังไม่รีบไปดูว่ากวนจื่อต้มยาไปถึงไหนแล้ว หลิงซูยกมือปิดปาก ก่อนจะรีบวิ่งฉิวออกไป มองไล่หลังที่ไร้ทุกข์ไร้กังวลของอีกฝ่าย เฟิงเย่ก็ถอนใจเบาๆ ในตาเปี่ยมไปด้วยความเอ็นดู ยังไม่เคยได้ถามเจ้าสักที จู่ๆคนบนเตียงก็เอ่ยปาก เฟิงเย่สะดุ้งโหยง ยกมือกุมหน้าอก แล้วหันไปถลึงตาใส่เขา ท่านตื่นแล้วก็บอกกันสักคำสิ อินเกอจื่อเม้มปากที่แห้งแตก เงียบไปครู่หนึ่งจึงเอ่ย ข้าตื่นแล้ว ในใจบังเกิดความรู้สึกแปลกๆ หลุบตาถามว่า เมื่อครู่ท่านจะถามอะไรหรือ สถานะของเจ้าพิเศษถึงเพียงนี้ แล้วหลิงซูคือใคร เขามักเห็นนางปกป้องเด็กหญิงคนนั้นตลอด วางท่าราวกับเป็นพี่สาวใหญ่ อินเกอจื่อคิดถึงเรื่องนี้ขณะที่หลับไป หรือจะเป็นคนสกุลกวนที่หนีออกมาได้ ไม่ได้มีแต่นางคนเดียว แต่เฟิงเย่กลับตอบว่า นางเป็นเพียงเด็กผู้หญิงธรรมดา ไม่ได้มีสถานะอะไรพิเศษ อินเกอจื่อไม่เชื่อ ไม่มีสถานะอะไรพิเศษ แล้วเหตุใดนางต้องยืนกรานให้เขาปกป้องหลิงซูให้ดีด้วย ท่านจะเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็ช่าง เฟิงเย่เอ่ย นางเกิดในหมู่บ้านสิงเหอนอกเมืองหลี่ตู้ บรรพชนสามชั่วคนล้วนทำไร่ไถนา เห็นความสับสนงุนงงในดวงตาเขา เฟิงเย่ก็กระตุกมุมปาก หากจะบอกว่ามีอะไรพิเศษ ก็คงเป็นเรื่องที่แม่ของนางเป็นบ่าวในจวนสกุลกวนมายี่สิบกว่าปี ตั้งแต่ข้าเกิด นางก็คอยดูแลอยู่เป็นเพื่อนข้า แม้นางจะฟังคำแต่เท่าที่เอาแต่พร่ำสอน ให้ข้าจงรักภักดีต่อกษัตริย์และแผ่นดิน แต่นางรักข้ามาก เมื่อก่อนไม่ว่าข้าจะก่อเรื่องอะไรมา นางก็ช่วยปกปิดเสมอ พ่อข้าจะตีข้า นางก็มายืนบังอยู่ข้างหน้าข้า อ้อนวอนแทนข้า อินเกอจื่ออึ้งงัน แล้วหลังจากนั้นเล่า หลังจากนั้น เฟิงเย่รีตา ตอนที่ข้ากำลังจะถูกลากไปที่แท่นประหาร นางก็สวมชุดของข้า กล้าวมวยผมแบบเดียวกับข้า แล้วเดินไปสู่หนทางแห่งความตาย ที่เดิมข้าจะต้องเป็นคนเดิน อินเกอจื่อกำหมัดแน่น หลับตาลง หลิงซูเป็นลูกสาวที่นางคลอดออกมา ตอนที่กลับบ้านไปแต่งงานเมื่ออายุสิบหก เดิมพ่อข้าตั้งใจมอบเงินให้นางจำนวนหนึ่ง ให้นางกลับไปมีชีวิตที่ดีที่บ้านเกิด แต่นางบอกว่าตัดใจทิ้งข้าไปไม่ได้ หากนางไม่อยู่ ข้าก็ต้องถูกโบยทุกวัน เพราะชอบก่อเรื่องแน่ ดังนั้นทันทีที่หลิงซูหย่านม นางก็กลับมาที่จวนสกุลกวน เพื่อดูแลข้าต่อ คนสกุลกวนนับร้อยล้วนตายหมด เหลือเพียงหลิงซูที่รอดมาได้ เพราะเหตุผลพิเศษนี้ นางจึงไม่นับเป็นคนสกุลกวน แต่ก็นับเป็นคนสุดท้ายในสกุลกวน ที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นเพียงคนเดียวที่องค์ชายสามารถชดใช้ให้ได้ เพราะในใจนางไม่มีความแค้น ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่ของตนคือใคร ทั้งไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดแม่ของนางจึงไม่เคยกลับมาหานางเลยสักครั้ง มุมปากประดับรอยยิ้ม แต่ไม่มีรอยยิ้มในดวงตา เฟิงเย่เอ่ยเสียงเบา องค์ชาย หากช้าดีช้าร้าย วันใดบ่าวตายไป หลิงซูเด็กคนนี้ คงต้องฝากให้องค์ชายช่วยดูแลด้วย อินเกอจื่อกำหมัดแน่น เอ่ยทั้งที่ยังหลับตาว่า เกี่ยวอะไรกับข้าด้วย เฟิงเย่พยายามสูดหายใจลึกหลายครั้ง สุดท้ายก็ยังไม่อาจสะกดกลั้นได้ ยื่นมือไปวางบนคอเขา กัดฟันถามว่า เกี่ยวอะไรกับองค์ชายอย่างนั้นหรือ ใจจริงอินเกอจืออยากบอกว่า เจ้าจะไม่ตาย ไม่จำเป็นต้องฝากฝังหลิงซูไว้ให้ข้าดูแล แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด พอพูดออกไปจึงกลายเป็นถ้อยคำนั้นได้ เขาเริ่มหงุดหงิด ลืมตาจ้องนางพลางเอ่ยเสียงคุณ เจ้าติดค้างหลิงซูเรื่องแม่ของนาง จะลากข้าเข้าไปเกี่ยวด้วยทำไม เฟิงเย่ยิ้มกว้าง ราวกับความอึมครึมบนใบหน้าเมื่อครู่ไม่เคยมีอยู่จริง ลากองค์ชายเข้าไป เพื่อให้นางมีพ่ออย่างไรเล่า ถึงอย่างไรที่นางต้องเสียแม่ไป สาเหตุทางอ้อมก็เป็นเพราะองค์ชาย ได้ยินเช่นนี้ อินเกอจือก็สงบเสงี่ยมลงทันใด ไม่รู้เป็นเพราะรู้สึกผิดหรือไม่ เขาเบือนหน้าไม่พูดอะไร ผ่านไปพักใหญ่จึงเอ่ย เข้าใจแล้ว เฟิงเย่คลายใจลงเล็กน้อย ยังคงนั่งเฝ้าอาการของเขาอยู่ข้างเตียง คอยยื่นมือไปอังหน้าผากเขาเป็นครั้งคราว ไม่รู้เพราะเหตุใด องค์ชายใหญ่อินที่ร่างกายแข็งแรงมาตลอด ครั้งนี้กลับป่วยหนัก นอนซมอยู่หลายวัน จนกวนจื่อร้อนใจลุกนั่งไม่เป็นสุข แม้แต่เฟิงเย่ก็คอยเฝ้าเขาไม่ห่าง จนไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ